เอาย้ายครับย้ายกลับบ้านกรวด ต้องเสียสละเอารถดั้มคันไหนคันหนึ่งครับมาใส่ แล้วก็ให้แมคโครดันตูดออกไป เอาสวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งโนนดินแดง พายุฤดูร้อนทำเหตุแล้วครับ ให้เสียเกมขับให้ครับ มาขนเอาเสบียงสัมภาระ6ล้อคันอื่นอยู่ข้างนอกหมดแล้วนู่นอยู่ข้างนอกนู่นแหละ พอดีแหละพายุมาเอาแมคโครไปทำบุ้งกีด้วยครับ โอ้ไม่มีอะไรบังโทรศัพท์เลย ฝนเปียกแล้วนี่ ดันยาวเลย <laughs> อย่างนี้แหละครับ อาชีพรถดั้มถ้าว่าฝนตก แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ ลำบากเหมือนกัน ตอนแรงๆก็ต้อง วิ่งได้ก็ต้องวิ่งครับรีบวิ่งรีบกอบโกยเอาไว้ พอถึงหน้าฝนก็วิ่งไม่ได้แบบนี้แหละครับ อันนี้ แค่พายุ มาเป็นบางช่วงบางตอนเฉยๆนะนี่ น่าจะได้หยุดกัน 2-3 วันนู่นแหละ เอายังดันต่อครับดันต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย <laughs> จนกว่าจะถึงทาง เอา ไปไหวไหมรอดไหม โอ้มาอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ฝนยังตกอยู่ครับนี่ ยังไม่หยุดเลย อยู่สุรินทร์ ดันยาวเลย เอา ก็น่าจะได้ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่น้องดูอีกหลายวันครับ เพราะว่าหยุดกัน คลิปนี้ก็น่าจะ ลงแล้วก็อีกเว้นอีกประมาณสัก 2-3 วันมั่งจะได้ทำงานอีกถ้าพายุ ฤดูร้อนออกไป เอาไปได้ครับไปได้ <laughs> แบบทุลักทุเล เอากล้องสั่นๆยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเดินด้วย ถ่ายไปด้วย ดีแต่เป็นดินทรายครับนี่ พอดีแหละ PC70 กลับบ้านก็เอา ฝาครอบข้างมาใส่คืน เปื่อยมาหลายวันแล้ว เอ้าเกือบจะถึงทางแล้วนี่อีกนิดเดียวเอง ไปไม่รอด ยังลื่นอยู่ <laughs> ยังไม่รอดเลย อ้าวรอดแล้วครับ ต่อไปก็ แม๊คโครขึ้น NPR ต้องกลับ รถ NPR ครับหันหัวกลับไป หาที่กลับรถอยู่ นี่แหละครับอุปสรรค ของรถดินหรือว่าอาชีพรถดิน ถ้าฝนตกแล้วก็วิ่งไม่ได้ หน้าฝนก็ทำงานไม่ได้ครับหน้าฝน ช่วงแรงๆวิ่งได้กอบโกยได้กอบโกยเอาครับ เก็บตุนเอาไว้ ไปกินหน้าฝน <laughs> นี่แหละครับเหตุผลที่ผมว่าทำ รถที่มีงวด ถ้าเจอหน้าฝนแล้ว งานวิ่งไม่ได้แน่นอน รถดำ ถ้าซื้อสด เป็นผลดีมากเลย หรือว่า ออกกับธกส. เอา ที่นาที่ไร่ไปเข้าธกส.ออก ดีที่สุด ถ้ามีงวดแล้วไม่แนะนำเลยครับ หน้าฝนได้จอดไม่มีเงินส่งงวด ตก เป็นคลองนะตรงนั้นน่ะ <laughs> พอหน้ามา ท่อพักไม่มีครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะขึ้นตรงไหนตัว ขึ้นตรงนี้แหละค่อยถอยไปค่อยถอยไป จานกบตั้งลำรอแล้วครับ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน ต้องเอาล้อนำขึ้นก่อนครับ อ๋อ วิ่งให้ขี้โคลนออกก่อนจากแท็ก เอาถอย ถอยถอย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ลื่นครับ ขี้โคลนเต็มแท็กเลย ถ้าฝีมือไม่ถึงจริงๆ ไม่สามารถขึ้นได้เลยครับ ต้องใจกล้าด้วย <laughs> ไม่พูดถึงคนขับแม๊คโคร
อาบน้ำอยู่ไหนมาดิ
ต้องใจกล้าด้วยถึงจะขึ้นได้ครับ
โอ้ ลงทุนมากเลยครับ
เปียกหมดแล้วนี่
เพื่อให้ FC ได้ดูครับนี่
<laughs>
ตายตากฝนเลย
ยืนตากฝนเลยไม่มีร่มด้วย อ้าวเสร็จแล้ว ต่อไปก็กลับบ้านกรวดครับ
เจอกัน
กลับบ้านเรา
นางรอง เอาโนนดินแดงหมด
<laughs> ยังไม่ไปเลยต้องรอให้แห้งก่อนรอพายุออกไปก่อน อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
หน้าเราจะวิ่งปากโบครับ